สวัสดีค่ะหนิงหนิงสนามเดินป่านะคะ ประจำสาขาโรบินสันสระบุรีนะคะ วันนี้หนิงจะมาแนะนำตัวเต็นท์ ชื่อรุ่นว่า ออร่า ex นะคะ ไซส์นอน สองถึงสาม คนนะคะ เรามาดูขนาดไซส์ตัวเต็นท์กัน ตัวนี้นะคะหน้ากว้างเมตรห้าสิบนะคะ ความยาวสองเมตรสิบสูงเมตรสามสิบห้านะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวหนิงจะกางให้ดูด้วยนะคะ ก็จะมีสมอบก ตัวนี้จะเป็นผ้าตรงนี้นะคะ เสาตัวเต็นท์นะคะ แล้วก็ เสาตัวโครงด้านบนนะคะ ตัวนี้จะเป็นสมอบกนะคะ สมอบก ออโรร่า ex นะคะ จะมีมาให้สาม หก เจ็ด แปด แปดตัวนะคะ แล้วก็เชือก stopper สี่เส้นนะคะ โอเคค่ะ เป็นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามากางกันดีกว่า